สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกี้จะมารีวิวเกือกม้าดูดทรัพย์แบบแขวนนะคะ ซึ่งเป็นเกือกม้าแท้นะคะ ที่ผ่านการใช้งานแล้ว และที่สำคัญนะคะ เราคัดจากม้าแข่งที่ผ่านการเข้าวินเท่านั้นค่ะ เราขายความเชื่อนะคะ เกือกม้าดูดทรัพย์นะคะ มีความเชื่อมีมาแต่โบราณ ไม่เฉพาะคนไทยนะคะ ต่างชาติก็ยังให้ความเชื่อนี้เช่นกันนะคะสำหรับท่านใดที่มีครอบครองนะคะ จะโชคดีนะคะ รับทรัพย์รับโชค เสริมฮวงจุ้ยนะคะ ท่านใดอยากได้รีบฟาดนะคะ เคล็ดลับค้าขายดีสำหรับแม่ค้าออนไลน์หรือนักธุรกิจนะคะ เขาจะนิยมมีเกือกม้าดูดทรัพย์แบบแขวนนะคะ พกติดตัวนะคะ ใส่กระเป๋าไปไหนมาไหนได้ตลอดเวลานะคะ หรือจะไว้แขวนหน้าบ้านก็ได้นะคะ ส่วนตัวกี้เองนะคะ กี้ก็จะพกทุกวันนะคะ มีกี่ใบก็จะใส่ไปทุกใบด้วยนะคะ ชิ้นนี้นะคะแบบแขวนนะคะ ใส่ลงไปในกระเป๋าเลยนะคะ ท่านใดอยากได้นะคะ รีบฟาดค่ะ กราบขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ